สวัสดีครับอยู่กับช่องดีพร้อมหัวใจ Channel ครับ วันนี้เราอยู่กับวัดนะครับ
นี่ วั ด พระเทพมงคลนะครับ
วัดมงคลเทพค่ะ
เฮ้ย วัดมงคลเทพนะแม่ปุ๋ยไหม นี่ครับ ใจนิ่งใจหยุดธรรมะผุดขึ้นมาเองนะครับ
ไหว้พระลูก ไม่ไหว้พระตรงนู้นก่อนลูกไหว้พระปิดทองก่อน
ไปเร็วเราไปไหว้พระปิดทองก่อนครับวัดมงคลเทพนะครับ
หนูอยากไปดูหมี
นี่ไปเร็วเร็วมาครับ
ค่อยมาตอนมาตอนไหว้
ไปไหว้พระก่อนนะครับ
วันนี้ช่องดีพร้อมพอใจจะพามาไหว้สักการะ
โอ้นี่ครับ
นะครับ อยู่ที่วัดมงคลเทพครับตำบลปากน้ำอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ไปครับผมไปกราบไหว้บูชาพระด้วยกันครับ
พระพุทธปฐม
เอาบุญมาฝาก
บรมมหาอนันต์บารมี
FC ทุกท่านครับผม
ไปไหม
เดี๋ยวเราไปไหว้พระด้านนู้นก่อนนะ
ไหนครับไปนี่ไปนี่เข้าไปไหว้พระตรงนี้ไหม
พร้อมพร้อม
นี่เราเข้าไปไหว้พระก่อนนะครับ นี่เราก็ บูชาดอกไม้ก่อนนะครับ ไปเลยครับ นี่เราก็ไหว้พระนะครับ พร้อมนั่งลงไหว้ตรงนี้ก็ได้ลูก ปัจจัยวางอย่างนี้มาติดตรงนี้ก่อนครับนี่
ไปดู
นี่ติดได้ไหม ทองหลังพระ
เฮ้ยไม่อยาก
ความเอาตรงนี้มาไว้ไว้นี่ลูก ไม่ต้องจุดหรอกลูกเด็กอ่ะ พอใจติดได้ยังครับ ติด ติดดิ ติดนี้
ป๊าป๊าแม่อยู่ไหนอ่ะ
นู่นไหว้พระอยู่ ไปทำถวายสังฆทานกันครับ ไปพี่ได้พร้อมเร็วครับ ไปเร็ว ไปนั่งตรงนั้นลูกไปนั่งตรงนู้น ขยับเข้าไป
มาใกล้ๆหลวงตาเลยมาดิมาใกล้ๆหลวงตา
ไปใกล้ๆหลวงตาค่ะ
มาใกล้ๆหลวงตาเลยมา
มาเร็ว มา เร็ว กราบลงเลยกราบลง
นั่งใกล้ๆหลวงตาเลยมาไป
กราบหลวงตาแล้วกราบนี่กราบสวยๆดิลูก
มาใกล้ๆเลยด้านนี้ได้เลย สาธุ
สาธุด้วยสาธุ
1 2 3 อาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะโตตินังเปตานังปะกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจโต สัพเพปุเรตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติ
ไปลูกไป ไปปุ้ยเราจะขึ้นไปสักการะไป นะครับหลังจากเราทำสังฆทานเสร็จแล้วก็คือจะขึ้นไปสักการะครับพระพุทธปฐมบรมมหา อนันตบารมี ศรีวิริยะนะครับผม สวยงดงาม
ไม่ถึง
นี่เป็นไรครับ
ข้างล่างนะ
ใช่ นี่ เราจะ ขึ้นไปสักการะนะครับ สักการะองค์พระครับ วัดมงคลเทพ นะครับ ใจนิ่งใจหยุดธรรมะ ผุดขึ้นมาเองนะครับมาแล้วหมีเนยไม่มีแล้วโอ๊ยถ่ายรูปกับหมีเนยมา เยี่ยมไปครับเร็ว มันร้อน
มันจะเป็นแผลไหม
ไม่เป็นหรอกค่ะ
แผลไม่เอาเรื่องเลยนะ
ไม่เอาเรื่องครับมา นี่ครับทางขึ้นนะครับสักการะครับ เร็ว
หูก็คือ
มาเร็วๆตามช่องดีพร้อมพอใจ Channel ไอ้พากินพาเที่ยวไปนะครับ
ยังลองขึ้นไปเพราะว่า
ไปมาถึงพระเราขึ้นไปเลยนะครับ ไปพี่ดีพร้อมเอาพอใจไป ระวังพึ่งมาทางนี้ดิ
ป๊าป๊าไม่หนูนะป๊าป๊าไม่ถุงเท้าหนู
นี่เราถึงแล้ว
นี่เรากำลังต่อแถวนะครับ เพื่อขึ้นไป
แม่ปุ๋ยต่อแถวตรงไหน
สักการะนะครับ วันนี้แดดร้อนคนเยอะครับ ผมเป็นวันหยุดด้วยครับ วันมาฆบูชาครับ ไปครับผมไหว้พระกัน
พลิกชีวิต ผู้ข้า ให้นำมา